มาแล้วค่ะ น้องลอล่าสาวบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตหมูน้อยนะคะ ที่ลอล่าสาวบ้านนาเคยได้ลงไว้นะคะ ว่าน้องปวดขาเนาะ ที่ว่าปวดขาทั้งสี่ข้างแล้วก็เดินไม่ไหวนะคะ ตอนนี้น้องอายุครบหนึ่งเดือนนะคะ ตรงนี้ยังบวมอยู่นะคะ สังเกต แต่ว่าน้องยังเดินได้แล้วก็ตัวเล็กมากเลยนะคะ ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ น้องเพิ่งกินนมเสร็จก็เลยง่วงนะคะ นี้คือน้องเริ่มเดินได้นะคะ ดูขานะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าเราจะเลี้ยงเป็น เป็นคอกนะคะ คือ บอกเลยว่า ดูแลยากมากเลยนะคะ น้องลอล่าสาวบ้านนาตอนดูแลนี่คือ หมดนมไปเยอะแล้วก็ยาฉีดด้วยนะคะ ฉีดยาสามวันนะคะ ติดต่อกันไดโคฟีแนกนะคะ แล้วก็น้องก็ไม่หายนะคะ แล้วก็ทยอยให้ น้องดื่มนมด้วยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องเป็นตัวผู้แล้วก็แข็งแยแข็งแรงนะคะ ก็เลย ก็เลย น้อง กินนมมาเรื่อยๆนะคะ น้อง โตเลยนะคะหนึ่งเดือนที่จริงหนึ่งเดือนเพื่อนๆเขาโตกว่านี้หลายเท่าแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือยังบวมนะคะ บวม แต่ว่าน้องก็ถือว่าแข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงแล้วก็แล้วก็ ไม่งอแงนะคะ เหมือนกับว่าเหมือน มันไม่เหมือนกับว่าไม่ใช่ หมูน้อยแล้วนะคะ จะเป็นหมาน้อยไปแล้วนะคะ ดูค่ะ ติดแม่มาก <laughs> ก็ถ้าเลี้ยงเขาดีๆ ดูดูดูเขาพลิม เนี่ยค่ะ ก็รอดอยู่แต่ว่าถ้าจะเลี้ยงเป็นธุรกิจก็ไม่ไหวนะคะแบบนี้ แต่ว่าก็ป้าแป้งก็สงสารน้องเนาะ อ่า ตอนนี้น้องก็ยังไม่หายดีนะคะ ยังมี บวมทั้งสี่ข้างเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็บวมนะคะ ว่าน้องแข็งแรง ไม่งอแงกลางคืนไม่ร้องนะคะ ไม่ กินกินนมครั้งเดียวตอนเช้าเลย กลางคืนน้องไม่ร้องเลย นะคะ ก็รอดอยู่แต่ว่าถ้าจะเลี้ยงเป็นธุรกิจคือ ไม่แนะนำให้เอาไว้นะคะ ถ้า มีอาการบวมทั้งสี่ขาแบบนี้เนาะ ลาสาวบ้านนาขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ติดตามน้องหมูน้อยนะคะ อาการแบบนี้บางท่านอาจจะรักษาได้นะคะ แต่ว่าป้าแป้ง รักษาไม่ได้เนาะป้าแป้งน้องเป็นเยอะเกินไปแล้วก็เป็นแขกด้วยนะคะ อ่า ใครสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูนะคะ ถึงแม้ว่า ราคาจะยังเป็นแบบนี้มันก็เป็นทุกภาคส่วนทุกอ่า ภาคการเกษตรนะคะเกษตร ก็ปศุสัตว์ก็เป็น เป็นช่วงเป็นอะไรของเขาเนาะเราก็พยุงพยุงกันไปนะคะ เดี๋ยวต้องมีสักวันแหละที่เป็นวันของเราเนาะสำหรับวันนี้น้องหมูขอลาไปก่อนนะคะ ลอล่าสาวบ้านนาฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อุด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 หน่อยลูกอุดอุดหน่อยอุดอุดหน่อย อืม